สระน้ำโบราณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำชา Channel นะคะ วันนี้เราพามาไหว้พญานาคกันที่วัดภูตะเภาทองนะคะอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ นี้ก็จะเป็นหินภูตะเภาทองนะคะ แล้วก็จะมีรอยฝ่ามือแดงนะคะ อายุ 2,500 ปีนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดปกติเขาจะเปิดให้ลอดทางด้านนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดเขาปิดไว้นะคะ สระน้ำโบราณนะคะ ก็จะมีพญามุจลินท์นาคราชนะคะ พันเลื้อยรอบขอบสระนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สระน้ำโบราณนะคะ ผู้อธิษฐานให้สมหวังในรัก จะสมความปรารถนานะคะ นี่นะคะจะมีพญานาคนะคะ พ่นน้ำสีทองอย่างสวยงามนะคะ และทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นที่ทางวัดสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นถ้ำฤาษีนะคะ และทางด้านบนนะคะก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ก็จะอยู่บนก้อนหินนะคะ เราจะขึ้นไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวบนก้อนหินนะคะ 360 องศาค่ะ และจุดนี้นะคะเราก็จะมาขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขเด็ดกันนะคะ และตรงนี้นะคะเรียกว่าหินกระยอง หินกระยองนี่ก็คือว่าจะตั้งอยู่ใน ที่เล็กๆข้างใต้โน้น ซึ่งหินที่มันหนักหลายสิบตันไม่น่าจะตั้งได้นะคะ เห็นไหมคะฐานมันนิดเดียวเองนะคะ ชมคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำชาทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ